สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้หมู JO2 Official นะคะพี่น้อง ตอนนี้เจ้หมูก็อยู่ระหว่างการเดินทางนะคะ ไปที่จังหวัด <clears throat> นครพนมนะคะพี่น้อง จังหวัดนครพนม ที่หนูสิไปเบิ่งสาวน้อยลำเพลินโชว์คือเก่าค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิไปเบิ่งสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ อยู่ที่นครพนม แต่ว่าที่นี่ก็เดี๋ยวว่าสิมาเว้าเรื่องมื้อคืนนะคะ มื้อคืนนี่ ที่งานของอยู่อำเภอกุดบากนะคะ จังหวัดสกลนคร ว่าสิมาเว้า สิมารีวิวค่ะพี่น้อง รีวิวหน้างานให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน ให้ละได้ชมได้ฟังนำกันนะคะ สำหรับมื้อคืนนี่คนกะหลายพี่น้อง คนหลาย คนหลายอยู่ค่ะ ตอนแรกอะก็ลุ้นอยู่ว่าหน้างานน่ะ คนสิหลายบ่นะคะ เพราะว่าตอนที่เจ้หมูไลฟ์สดช่วงทุ่มหนึ่งเนาะ ทุ่ม 2 ทุ่มนี่แหละพี่น้อง คนก็บ่ทันได้มาหลายปานใดนะคะ ช่วงประมาณทุ่ม 2 ทุ่ม ทีนี้ก็มีคนมาถามว่าแบบ มีแฟนคลับนั่นแหละค่ะ แฟนคลับของวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ เพิ่นก็มาถามว่า คนหลายไป คนจะเป็นจั่งใด มื้อนี้คนหลายบ่นะคะ หรือคนมาหลายไป พาเขาไปเบิ่งแหน่ อิหยังซี้เนาะพี่น้องเนาะ เจ้หมูก็เลยว่า <laughs> บ่รู้สิตอบจั่งใดเนาะ เพราะก็บ่รู้ว่าพื้นที่นี่เพิ่น ปกติเพิ่นแบบเที่ยวกันดึก หรือว่าเที่ยวกันแต่เว็นปานใดนะคะ คือจั่งอุดร อุดรนี่ก็เขามากันดึกๆ นะคะพี่น้อง ช่วงดึกๆ ตี 1 เที่ยงคืนอิหยังซี้นะคะ ถ้าเป็นอุดร ก็เลยตอบบ่ได้นะคะ บ่มั่นใจว่าทางอื่นแต่ละพื้นที่ก็บ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี่ก็บัตรหน้างานก็ 120 ค่ะพี่น้อง บัตรหน้างาน 120 นะคะ โดยผู้จัดเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์เนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เป็นผู้จัดในรอบนี้นะคะ ของกุดบากสกลนคร แล้วก็หม่องจอดรถก็บ่มีค่าใช้จ่ายเลยพี่น้อง ที่จอดรถก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ จอดได้เลยตามสบาย เพียงแต่ว่าจอดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนิดนึงนะคะ แล้วก็บ่มีคนมาโบกรถให้เด้พี่น้อง แต่ว่าก็โอเคอยู่ค่ะ หม่องจอดก็ลานกว้างดี จอดได้ทั้งหน้าตลาดและก็ตรงหน้าเวทีเลยเนาะ หม่องจอดรถก็ถือว่าโอเคนะคะ ถือว่าสะดวก ถือว่าสะดวกสำหรับคนมีรถยนต์มาจั่งซี้ ปกติถ้ามอไซค์อะบ่ได้คิดยากนะคะ ถ้าขี่มอไซค์มาบ่ได้คิดยากเด้พี่น้อง จอดหม่องใดก็ได้ แต่ว่าถ้ามารถยนต์มันคันใหญ่เนาะ มันก็ต้องแบบหาหม่องจอด ก็แล้วประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเนาะ เจ้หมูเข้าไปข้างในเลยพี่น้อง เข้าไปข้างในก็คนหลายค่ะ คนหลายอีหลี เบิ่งจากข้างนอก เจ้หมูถ่าย มีคลิปอยู่พี่น้องไปหาไล่เบิ่งนะคะ ในช่องเจ้หมู บรรยากาศของกุดบาก ก็คือรถตอนเริ่มแรกอะ เห็นรถแล้ว เห็นรถแบบรถหลายแล้ว ก็เลยถ่ายบรรยากาศรถว่ารถจอดอยู่ทางใดแหน่ เป็นจั่งใด เพิ่นมาเบิ่งหมอลำ เป็นจั่งใด คัน ก็เลยคิดว่าถ้าข้างนอกรถหลายปานเนี่ย ข้างในคนก็ต้องหลายนะคะพี่น้อง นั่นแหละ เจ้หมูก็ถ่ายไปคือกัน ลองไปหาเบิ่งเด้อค่ะ ช่วงเต้ย เอ้ย บ่แม่นช่วงเต้ย ช่วงบรรยากาศในงาน เจ้หมูก็ลงไว้อยู่ ลงคลิปไว้อยู่ แล้วก็คนที่มาเบิ่งนะคะ แฟนคลับที่เขามาเบิ่งสาวน้อยลำเพลินโชว์เมื่อคืนนี่ มีทุกวัยค่ะ มีทุกวัยเลย <laughs> ม่วนทุกวัยพร้อมนะคะ ม่วนทุกวัยพร้อม แต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นวัยรุ่นนะคะ วัยรุ่น วัยรุ่นซะส่วนใหญ่นะคะ ลำโพงซ้ายลำโพงขวาบ่มีหม่องย่างดอกพี่น้อง <laughs> ลุกขึ้นเต้นเบิด ก็ย่าง ก็ย่างได้อยู่ แต่ว่ามันก็แบบว่าคนเต้นหลายนะ เจ้หมูเปรียบเทียบให้ฟัง ก็บ่แม่นว่ามันย่างบ่ได้เลยซะทีเดียวนะ มันก็มีหม่องย่างอยู่ แต่ว่าเว้าถึงว่ามันแน่น <laughs> เพิ่นก็ลุกขึ้นเต้นนะคะ ทั้งลำโพงซ้ายลำโพงขวาเมื่อคืนนี่ แล้วก็เสียงตอบรับเป็นจั่งใด กุดบาก สกลนครนะคะ เสียงตอบรับ เจ๊หมู อันนี้เจ๊หมูยกตัวอย่างกับคนที่เจ๊หมูเดินไปคุยนำนะคะ เป็นคุณแม่ท่านหนึ่ง อาจสิเป็น 1% ใน 100 ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นคุณแม่ เพิ่นมาเบิ่ง เพิ่นบอกว่าบ้านเพิ่นอยู่ห่างจากงาน 3 กิโล เพิ่นก็ชวนกันมาหลายคนนะคะ แต่ว่าอยู่ฮอดเต้ยลาน่ะ เพิ่นอยู่กันแค่สามคนนะพี่น้อง เพิ่นอยู่กันแค่สามคน ก็เลยคุย ก็เลยคุย ก็เลยถามลาวนะคะ ว่าเป็นจั่งใด ม่วนบ่แม่ ลาวก็ว่า โอ้ โอเค ม่วน ก็ลอง อันนี้ก็มีคลิปอยู่ <laughs> ลงไป ก็สิเอามาใส่อีกอะ เดี๋ยวให้พี่น้องไปตามเบิ่งเนาะค่ะ อันนี้มาเว้าให้ฟังซื่อๆ ว่าบรรยากาศเป็นจั่งใดเนาะ เว้าคำเว้าจากที่คุณแม่เนาะค่ะ แต่ถ้าผู้ใดอยากฟังฉบับจริงก็ไปฟังได้นะคะ ในคลิปบรรยากาศกุดบากนะคะ บรรยากาศหลังเต้ยลากุดบาก สกลนครนั่นล่ะ ในคลิปในช่องเจ๊หมูนี่ล่ะ อันนี้สิเว้าความที่คุณแม่เพิ่นเว้านะคะ เพิ่นก็บอกว่าก็โอเคนะ เพิ่นก็บอกว่าโอเค บ่มีความวุ่นวาย มักหม่องที่ว่าเอาอยู่ ก็คือว่าบ่มีวัยรุ่นแบบวุ่นวายนะคะ นั่นล่ะ บ่มีเหตุวุ่นวาย บ่มีหยังนะคะ เพิ่นก็โอเค แล้วก็งานเมื่อคืนนี่ก็เลิก ตี 4 พี่น้อง เลิกประมาณตี 4 นะคะ กะเจ้หมูว่าส่ำนี้พอดีเลยพี่น้อง ระยะนี้กำลังพอดี แต่ก็บ่รู้ดอกว่าเนาะ แล้วแต่คนมัก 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 ถ้าเพิ่นมักเต้น เพิ่นติดลมอยู่ เพิ่นก็อยากได้พุ้นแหละ สอดแจ้ง 6 โมง 7 โมง <laughs> นะคะ อันนี้เพิ่นก็แล้วแต่คนเนาะ คือว่าล่ะ บ่ว่ากัน นั่นล่ะค่ะ บรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ เรื่องเครื่องเสียงก็โอเค ดังดีนะคะ ถึงสิแบบบางช่วง มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งเนาะค่ะ ช่วงเดียวนิดๆเดียวที่แบบว่าลำโพงมันดังบ่ คล้ายๆมันบ่ออกนิดนึง นิดนิดเดียวพี่น้อง แค่นิดเดียวเองนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วงานนี้ก็คือ ก็แบบโอเคนะคะพี่น้อง งานกุดบากสกลนคร ถือว่าโอเคนะคะ ด้วยคุณผู้ชมเพิ่นก็ม่วน เฮานี่ เจ้หมูนี่เบิ่งเทิงหมอลำ เบิ่งเทิงคนเต้นหน้าฮ้านเด้อพี่น้อง <laughs> เบิ่งเทิงหมอลำแล้วก็เบิ่งเทิงคนเต้นหน้าฮ้านนะคะ ควบคู่กันไป มันก็ม่วนคนละแบบนะคะ ทางล่างเพิ่นก็จะม่วนแบบมันๆแหน่จักหน่อย <laughs> หน้าเวทีเพิ่นก็ร้องเพลงให้เฮาเต้นเนาะ มันก็จะคนละแบบนะ อยู่เทิงเวทีกับอยู่ข้างล่างเนาะ เอาล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เจ้หมูก็คงสิมาเว้าประมาณนี้นะคะ เว้าเท่านี้ เดี๋ยวถ้าคลิปหน้ามีหยังมาเว้าสู่ฟังอีกก็สิอัดคลิปแล้วก็ลงให้พี่น้องได้รับฟังนำกันนะคะ ชมนำกันเนาะ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องเจ๊หมู JO2 Official ไว้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็ คลิปนี้ก็ขอปิดไว้ส่ำนี้นะคะ บ๊ายบาย